เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปก็เริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้เรามาเล่น map กันนะครับซึ่ง map นี้นะครับผมมันคือ map ที่มีชื่อว่า 30 room นะครับหรือว่า 30 ห้องนั่นเองนะครับผมเขาบอกว่าเขาคือ German นะครับผมแล้วก็ map นี้สร้างโดย Entity Gamer นะเขาบอกว่าให้เอาของทุกอย่างไว้เพราะว่ามันสำคัญกับห้องต่อไปอะไรอย่างนี้นะโอเคแล้วผมก็กดนะฮะก็คือห้ามทำลายบล็อกนะครับผมไม่ให้โกงนะอะไรแบบอย่าออกอ่ะก็อย่าเขาเรียกว่าอย่าหนีออกจาก map โดยกลายเป็น game mode นะครับแล้วขอให้สนุกนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ละกันนะครับซึ่งมันจะเป็นเหมือนแบบ map puzzle นะครับผมหรือว่า map แบบไขปริศนาเพื่อแบบผ่านไปทีละห้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็ห้องแรกครับผม chest room หมอเพิ่มมีกล่องนะครับผม ยังไงฮะเพิ่มอ่ะเมื่อกี้ผมรู้สึกถึงวงจรนะฮะ ฮันแน่ฮึบเฮ้ยได้ตรงนี้ ตรงนี้มีpressure plate ซ่อนอยู่นะครับผมมาก็ผ่านด่านแรกมาเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คือมันจะมีทั้งหมด30ห้องนะครับที่เราต้องผ่านไปให้ได้อะ ห้องนี้จะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับวงจรเนาะ โอเค ยังไงกันนะ ไหนลองเชื่อมตรงนี้ดิตรงนี้คือทำอะไรอ่ะเฮ้ยชิบชิบชิบโอ้ โอ้ว้าว แล้วถ้าเชื่อมมาตรงเนี้ย เปิดไม่ได้แฮะ แป๊บนึง เฮ้ยวางแล้วมันเอาออกได้ปะเนี่ย ฮึบฮึบฮึบ ทุบออกไม่ได้คุณผู้ชม ถ้าปรับสัญญาณวงจรอะไรได้ป่าวะ ฮึบ ตอนนี้หยุดนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าว <laughs> วางไปหมดแล้วครับผมเอาแล้วฮะเอาแล้วฮะตอนนี้มันแบบว่า ค้างไปหมดเลยนะครับตรงนี้มันมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมีกล่องเหรอ มีกล่องเหรอแล้วผมหยิบได้ปะ ฮึบฮึบ เฮ้ยมันมีกล่องอะคุณผู้ชมผมจะเปิดได้ปะเนี่ยผมว่าเราจะต้อง ทำการ reset redstone ใหม่นะครับเพราะว่าเราเผลอวางไว้แบบว่ามันเละแล้วตอนเนี้ยอันนึง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมว่าผม remap เลยดีกว่าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ฮะโอเคตอนนี้เรากลับมาห้องนี้แล้วนะฮะผมก็เมื่อกี้มันมี เราเห็นกล่องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมซึ่ง เดี๋ยวเราลองต่อมาใหม่ดิตรงนี้มันแบบมันชิบชิบชิบมันอาจจะทำให้เราแบบกระโดดขึ้นมาเปิดกล่องได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับเห็นว่ามันเด้งเด้งเงี้ย อาจจะได้ก็ได้เฮ้ย ฮึบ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  เฮ้ยเปิดได้แล้วครับผมก็เป็นปุ่มมานะฮะซึ่งก็แปะปุ๊บเปิดได้นะครับผม <laughs> ซึ่งเราเอา redstone มาไว้ด้วยนะครับผมโอเคช่างมันเฮ้ยผมอยากไปปิดมากเลยรำคาญเสียงว่ะโอเคอันนี้มันเดี๋ยวผมเบาเสียงก่อนแล้วกันตรงนี้นะครับผมมันมี ดาบธนูแล้วก็ลูกธนูนะครับผมซึ่งมันมีให้ยิงเหรอโอเคไหนลองยิงดูดิฮึบ เปิด1นะครับเปิด2เอ้ย เฮ้ย monster เกิดเปิดอันที่3เปิดอันที่4ฮึบ ก็คือ monster เกิดนะครับซึ่งอ่ะไหนลองสู้ดูดิฮึบเฮ้ยประตูก็เปิดแล้วนี่ว่ะอ๋อก็คือมันจะมีประตู1อันใช่ไหมแล้วก็ monster 3อันนะครับ โอเคซึ่งผมก็เล่นเปิดซะหมดเลยนะครับผมโอ้โหก็มาดิครับก็มาดิครับเอ้ยจะตายจะตายจะตายใจเย็นใจเย็นเย็นเอ้ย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 ไม่ตายนะไม่ตายนะโอเค ไปเลยครับผม ห้องนี้เป็นห้องปรุงยานะครับผมซึ่งก็มีให้ 3 อันนะ อย่างแรกเราควรจะใส่ Nether Wart นะครับตอนนี้ผมรู้สึกใกล้ตายแล้วอะ <laughs> โอ้ไม่มีอะไรเพิ่มเลือดเลยนะฮะตอนนี้อ๋อมันต้องใส่นี้ด้วยนะลืม Nether Wart โอเค ปึ๊บตอนนี้เราก็จะปรุงยาไว้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วก็จะได้อันนี้มานะครับก็ใส่ magma cream ลงไปเนาะเพราะว่าเขาให้มาแค่นี้นะครับแล้วตรงนี้มันมีอะไรหรือเปล่าวะมีลาวาฮึบปึ๊บปึ๊บเปิดมีกล่องไม่น่ามีนะครับเอ้ยอันนี้มันจะได้ยาอะไรยากันไฟหรือเปล่าวะแบบว่าให้เราเข้าไปหาในไฟอย่างงี้ป่ะเออจริงด้วยโอเคได้ยากันไฟมานะครับโอเคแสดงว่าเราก็ต้องเข้าไปลุยในลาวาซะแล้วฮัลโหล มีอะไรหรือเปล่านะ ปึ๊บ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  เฮ้ยมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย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  ผมรู้สึกว่ามันทะลุมา อ้าวตรงนี้ นี่หว่าเฮ้ย มันต้องมีอะไรครับ เฮ้ย ทะลุเข้ามาข้างในได้ครับผมมีปุ่มอยู่นั่นเองนะครับก็แปะเลยนะครับผม คือห้องที่เท่าไหร่เราไม่รู้แต่เราจะไปเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้คือโอ้โหกลายเป็นคนไฟลุกไปแล้วครับผมอันนี้ spawn point อ๋อโอเคห้องนี้ไม่มีชื่ออะ this is hard อะไรอะ ready for boss เฮ้ยมีบอสด้วย โอเคแล้วผมจะต้องเอากล่องจากไหนครับเนี่ย ดูข้างๆก็ไม่น่ามีนะฮะ ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีปุ่มอยู่บนหัวผมได้ไงวะ <laughs> โอเคมาห้องนี้เป็นห้องบอสเลยเดี๋ยวดู โอ้ระเบิดเลย <laughs> ระเบิดเลยงั้นหรือ โอ้ใจเย็นนะ โอ้โห8 creeper นะครับผมที่ผมเจออะไรวะเนี่ยโอเค มาไปต่อได้แล้วใช่ไหมฮึบห้องนี้เป็น checkpoint checkpoint จริงไหมเนี่ย checkpoint ใช่ไหมโอเคปุ๊บอะไรวะเนี่ยกดปุ่มนะฮะ ปึ๊บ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 ตามวงจรไปอย่างนี้เหรอโอเคโอเค ไปนะครับเอ้ยจะเอ้ยไม่ทันเหรออันนี้อะไรอ่ะ ไฮเฮ้ยมีไฮด้วยโอเคนายเจอฉันแล้วอ่ะ แค่เนี้ย What the fuck โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปกดปุ่มแล้วก็รีบวิ่งมาให้ทันนะครับผม โอเคโอเคโอเคอะไรอ่ะทำไมแบบว่าเราทำไมถึงไม่วางบล็อกตรงนี้ล่ะบล็อกอะไรวะไม่รู้ลองดูแล้วกัน ฮึบ ผมจะลองรีบวิ่งไปนะครับผมด้วยความเร็วแบบว่าเฮ้ยมันติดอ่ะมันไม่ทันอ่ะ เอ้ย ทำยังไงดีครับเนี่ยว่ามันต้องมีวิธีนะครับ วิธีในการฉลาดเกมโกงนะครับผมต้องมีวิธีมันต้องมีวิธีเอ้ยเดี๋ยวนะคือถ้าเรายืนตรงนี้เราก็กดได้เลยนี่หว่าแล้วเราก็ไปอย่างรวดเร็วได้นะครับผม ว่ะโอ้โหสุดยอดนะครับคิดไม่ถึงเลยทีเดียวเชียวกดปุ่มนี้คืออะไร ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยประตูนะครับผม <laughs> เราควรจะอะไรอ่ะ ผมมียากันไฟอ่ะผมควรจะลงไปไหมโอเคผมขอลองสำรวจห้องนี้ก่อนละกันนะครับมีอะไรเพิ่มด้วยอ๋อตรงนี้มีตรงนี้แหละอ่ะ ผมว่านะมันต้องลงลาวาแล้วว่ะคุณผู้ชมจังหวะนี้ผมว่าผมต้องกินแล้ว ฮัลโหล มีอะไรอะเปล่านี่ไงลงมาได้จริงด้วยนะครับโอเค ดีนะที่เก็บว่าเขาเรียกว่าเก็บของนะครับจากด่านเลเวลก่อนๆมาไว้เนี่ยนี่ได้ปุ่มมาแล้วครับผม ไปต่อเลยฮึบโอเค ห้องนี้เป็นห้องfurnace นะครับผมหรือว่าเตาเผานะซึ่ง โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวมันบอกว่า furnace นะแต่มัน dispenser นะ แสดงว่ามันต้องมี สักอย่างอ่ะมีของสักอย่างอ่ะคุณผู้ชม โอ้โหแล้วผมต้องมางมหาหรือเปล่านะ เอ้ยจะเจอแล้วอันนี้เป็น furnace นะครับผมโอเคไปต่ออะไรวะเนี่ยห้องดนตรีนะครับมีแผ่นเสียงเต็มเลย โอเคคือเราต้องทดลองเปิดแผ่นเสียงอ่ะอันไหนมันได้ใช่ไหม เพลงนี้น่าจะไม่ได้นะครับอ่ะต่อไปเพลงนี้ดูแล้วกันว่ายังไง ฮึบ ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม ฮึบแผ่นนี้ไม่ได้แผ่นเนี้ยลองหน่อยสิ โอเคผมเปิดเสียงให้ดังขึ้นนะไม่ได้นะครับแผ่นนี้ ลองอันนี้ลองอันนี้อ่ะฮึบ ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยก็ว่าผมไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยผมปิดไว้นี่มา ลองอันนี้ดูครับ โอ้ ไม่ได้แฮะมานี่แผ่นนี้แบบแผ่น11ครับผมมีประเด็นนะฮะเฮ้ยเกือบถึงแล้วแต่ไม่ถึงนะครับผม11เหรออ่ะอันนี้แคท ไม่ได้วะ เฮ้ยแผ่นนี้ได้นะครับแผ่นสีฟ้าปึ๊บโอเคไปต่อนะครับโอ้ห้อง piston กันเหรอ piston นะไหนลองโยกดูดิอันนี้ spawn point นะครับ เฮ้ยได้ดาบเหล็กมาเพิ่มเหรอฮึบ โยกมั่วฮะจังหวะนี้ อยากปิดเพลงอ่ะนี่ก็ได้วะ โอเค อุ้ย มันต้องโยกยังไงวะเดี๋ยวอันนี้ดึงกลับดึง เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ดันอันนี้ขึ้นมานะครับ โอเคเสร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยว อันนี้คือดึงมาหรือเปล่า ดึง gravel มานี่อ่ะฮะ เสร็จแล้วอันนี้คือดันกลับไปโหผมเห็นห้องต่อไปแล้วผมแบบ <laughs> เห็นแล้วแบบโอ้โหรู้เลยว่าต้องโดนอะไรนะครับฟึบเฮ้ยผมว่าผมพอจะดึงมาตรงนี้ได้แล้วนะฮะ มันควรจะต้องมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ดันอันนี้เอ้ยไม่ใช่ ดันอันนี้ไปนะครับ โอเค เริ่มได้แล้วนะ โอเคโอเคฮึบปล่อยมันมาว่าตรงนี้ ดึงอันนี้ออกก่อนฮึบ เฮ้ยอันนี้ดันไปเฮ้ยได้แล้วโอ้โหผมต้องสู้กับอะไรขนาดนี้เลยเหรอครับโอ้โห เยอะเกินเยอะเกิน เป็นร้อยอ่ะวิชเป็นร้อยอ่ะโอ้โหตาย โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เพราะว่าผมต้องหาวิธีทำอะไรสักอย่างแล้วฮะ มีกล่องนะครับตอนนี้ผมสามารถเปิดผมไปด่านต่อไปได้แล้วฮะเราจะไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ปึ๊บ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 ลุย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 แปะ ลุยต่อจะไปแล้ว ปึ๊บโอเค โอเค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 ไม่ยุ่งกับห้องนั้นแล้วนะ ห้องนี้คืออะไรเนี่ยเขาบอกว่าจำแผ่นได้ไหมเหรอให้เอาแผ่น ไว้ที่กล่องขวา ไหนวะอะไรอ่ะปึ๊บอ๋อถ้าไม่ได้เอาแผ่นเพลงเหรอ คืออะไรอ่ะเราต้องเอาแผ่นเพลงมาด้วยเหรอ โอ้โห โอเคครับผม เอามาฮะเอามาโอเคป่ะลุยโอ้โหผ่าดงนี้อีกแล้วอือหือตาย โอเคอ๋อเราไปต่อได้เนาะโอเคโอเค เราต้องใส่ไว้กล่องนี้หรือเปล่า ใส่แบบให้มันถูกต้องนะฮะ หรือว่าใส่แผ่นทั้งหมดเข้าไปวะปึ๊บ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 เอาไปหมดนะฮะไม่น่าใช่เฮ้ย ผมใส่ทั้งหมดเข้ามากล่องนี้แล้วมันเปิดนะครับผมก็โอเคมาอันนี้คืออะไรอ่ะฮึบ ฮึบคืออะไรอ่ะตรงนี้คืออะไรอ่ะ กด war room เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมีพรมเด้งออกมาวะ วางพรมได้ไหมนะ ฮึบ ยังไงวะเนี่ย เอาของมาด้วยแล้วกันนะครับแล้วทำไมดาบผมโคตรเยอะเลยวะ <laughs> ไปได้ดาบมาจากไหนเยอะแยะ เฮ้ยผมไม่รู้ว่าผ่านไงวะผมขอทะลุแล้วกันนะอันเนี้ย ไม่รู้จริงๆว่ะผ่านยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับฟืบโอเค เป็นโหมด Adventure เหมือนเดิมนะครับ โอเคมาอันนี้เป็นห้องเป็นปรับปุ่มนะครับผมซึ่ง เฮ้ยมี A B C D E ด้วยมีเลขด้วย D6 เหรอ งั้นก็ต้องเป็นตรงนี้แล้วก็6ก็คืออันนี้ D6 โบะ โอเคนะครับ code room เหรอ โอ้อะไรอะ C2 A6 D5 F2 ว่าผมต้องพิมพ์ไว้แล้วเนี่ย C2 A6 D5 F2 อย่างนี้ป่ะปึ๊บเดี๋ยวขอลองกลับไปก่อน C2 ก็จะเป็นตรงนี้นะฮะ โอเค อันนี้คือ C2 C2 A6 C2 A6 D5 แล้วก็ F2 เหรอ เปิดห้องต่อไปละ อันนี้เป็น D6 นะครับ D6 D6 เปิดห้องนี้ฟึบ เนี่ย เรียบร้อย พิซซ่าอีกแล้วเหรอ โอ้โห spawn point ก่อนนะครับ โอเค ผมควรต้องดันอะไรมาเนี่ย เฮ้ย มันมีดันตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ ฮึบ โอเค โอเค บอกว่า redstone นี้มัน useless นะฮะ แบบไร้ค่าอะไรเงี้ย เอ้า อะไรวะเนี่ย วางเลยได้ไหมเฮ้อ เฮ้อได้เลยนะฮะผ่านมาได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะอะไรอะบอสอะโอ้โหยังโหดเลย <laughs> ยังโหดเลยบอสเดี๋ยวก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ เออ ขอของในกล่องหน่อยครับคือผมจะเปิดแล้วก็วิ่งหนีไปเลยนะครับผม โอเคก็มาดี ฮึบผ่านนะฮะ โอเคอุ้ยหูลาวาลาวาอะไรวะเนี่ย ห้องนี้เป็นห้องปรุงอีกแล้วเหรอ โอเคมาปรุงอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บใส่ Nether wart เข้าไปนะฮะปึ๊บตอนนี้ได้เป็นน้ำนี้แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปป่ะ แล้วก็เดี๋ยว redstone น่าใส่ตรงนี้ป่ะเอ้ยไม่ดิเดี๋ยวใส่ตามไปทีหลังปึ๊บได้เป็น jump boost นะครับแล้วเราก็จะเอา redstone ใส่เข้าไปเพราะว่าเขาให้มาด้วยนะฮะเชื่อวะเขาให้ redstone มาด้วยใช่ไหมคือตอนนี้ของในตัวผมมันเยอะจนแบบผมแบบบางทีก็งงเหมือนกันนะฮะปึ๊บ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  นี่จะเป็น8นาทีนะครับผม โอเค ทีนี้เรากลับมาตรงนี้ก่อนไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคไหน jump boost สักหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคฮึบ ตอนนี้มัน jump boost แล้วน่าจะได้นะเฮ้ยโอ้ยจมชิบหายแล้วโอ้ โห โอ้เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เฮ้ยผมสามารถเร่งประสิทธิภาพมันได้ป่าวะ แบบ jump boost เหมือนไม่น่าพอเลยอะ reach it เอ้ยอ๋อ ไม่ใช่นี่หว่าโอ้โหผมเสียไปขวดนึง มันเอาของตรงนี้นี่หว่าฮึบ โอเคโอเคเป็นมัน ฮึบ โอเค แล้วทีนี้ผมก็จะต้อง ไปนะฮะไปยังไงเนี่ย ผมกระโดดขึ้นก็ไม่ถึงอ่ะมันเป็น jump boost หนึ่งอ่ะคุณผู้ชมเฮ้ยหรือว่ามันขึ้นได้วะเดี๋ยวฮึบเอ้ยขึ้นไม่ได้ตายเลยนะ ตายเลยนี่ โอ้โห เฮ้ยผมเสียไปหลายขวดแล้วอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย งานเข้าละ <laughs> แล้วผมจะไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมขอไปแปะ ปุ่มไว้ก่อนเลยได้ไหมฮึบ อยากจะผ่านแล้ว <laughs> ผ่านไม่ได้คุณผู้ชม เฮ้ยยาผมก็เหลือคนสุดท้ายแล้วเอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ยมันต้องกระโดดได้ดิวะ ได้หรือเปล่าเฮ้ยไม่ได้ ตายนะเนี่ยตายนะเนี่ย ผมไม่เหลือยาแล้วคุณผู้ชมโอ้โหชีวิตแสนรันทดนะครับ โอ้โห ฮึบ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  ขอให้รอดทีเถอะ ไม่รอดฮึบฮึบฮึบอยากรอดอ่ะอยากรอดอ่ะขอรอดได้ไหมอ่ะ โอ้ย โอเคเราใช้พลังแห่งการ game mode ข้ามมาเลยฮะ <laughs> โอเค กลับมาเป็น Adventure นะครับผมตอนนี้เป็นห้อง command นะครับผมสามารถ ใช้ TP ได้เหรอ เฮ้ย บ้าน่ะใช้ TP ได้เหรอเนี่ย ฮึบเขามี พิกัดมาให้3พิกัดนะครับผมซึ่งดูจากความเป็นไปได้แล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นลองพิกัดแรกดูแล้วกันนะครับผม TP -6174291ฮึบ โอ้กลับไปก่อนอ่ะ อันนี้พิกัดแรกนะครับ <laughs> ไหนลองพิกัดที่2สิพิกัดที่2นะครับก็มาโผล่ที่ห้องนี้อีกแล้วนะฮะ โอเค เราพิกัดที่3ฮึบ มาโผล่ที่ห้องนี้นะฮะคือเหมือนแบบพอเรามาปุ๊บแบบมันก็จะมีแบบพิกัดต่อไปให้อีกอะมีถึง8เลยเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะฮึบ เอ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โหอันนี้พิกัด7อ่ะงั้น เอาใหม่อ่ะเอาพิกัดนี้ก่อนเลยต่อไปอันนี้เป็นพิกัด6ใช่ไหม-57929293อ่ะ เอ้ยเจอแล้วนะฮะโอเคกลับไปครับผมอุ้ยเจอเร็วกว่าที่คิดฮะเอาละไปเลยอ้าว หายแล้วเปิดโอเคฮะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นห้องเขาวงกตเหรอเขาบอกว่าห้ามกระโดดนะไม่งั้นแบบคุณก็จะรู้เลยว่าทำไมอ่ะลองดูจะ ก็จะตายนะครับ โอเคก็ไปตามทางแหละใช่ไหม นะฮะมันเขาวงกตตรงไหนกันครับเนี่ยปึ๊บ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 ไปโอ้ water room นะฮะห้องน้ำนะครับผมเขาบอกว่าเราสามารถโยนของได้เหรอ ของก็เยอะเหมือนกันนะโยนแล้วกัน ได้เก็บมาก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดนะฮะมันคืออะไรมั่งวะเนี่ย โหห้องต่อไปก็เป็นพิสตันนะฮะ อันนี้เราสามารถเหยียบได้ ลองโยนดาบสิฮึบ เฮ้ย โยนดาบไว้ตรงนี้ด้วยนะฮะตรงนี้ก็น่าจะได้ใช่ไหมลองดูของมันเยอะนะพอดีของเยอะ อันนี้ด้วยปะฮึบ อ่ะ ยังไงต่อสิยังไงต่อสิ เฮ้ยหรือว่าเราต้องใส่ของให้แบบมันไอ้นี่ด้วยเหรอวะไหลไปด้วยนะครับ ไหนลองใส่แบบอันไหนดีวะวินเซอร์นี่มาลองกดดิ มีของไหลไปนะครับผมซึ่ง มันก็ อุ้ยติด อันนึงปึ๊บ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  เอาของมาก่อน ให้มันไหลมาตรงเนี้ย ให้มันทับอยู่ปะวะทับอยู่นะอ่ะผมจะพยายามให้ของมันแบบไหลลงมาแบบมาทับนะฮะปึ๊บ ลงไปปึ๊บโอเค แล้วก็ตรงนี้อ่ะผมใส่ไป ปึ๊บ อ้าวมันไม่ลงอ่ะปึ๊บอ่ะใส่ตรงนี้ได้เปล่าปึ๊บ ไหลมาอยู่นะฮะ ฟืบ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  เอาล่ะเข้าตรงนั้นไอ้ตรงนี้มันน่าจะมันไม่ลงวะอ๋อลงแล้วลงแล้ว นี่ดาบนี้ก็จะลงมาตรงนี้นะครับ โอเคในสุดก็ทำให้มันไหลมาแบบทับได้หมดนะครับผมซึ่งประตูก็จะเปิดนั่นเองนะฮะก็โอ้โหห้องพิซซ่าต่อเลยงั้นเหรอ โอ้โห ผมอันนี้เชื่อมเลยได้ไหมอะ <laughs> โอเคขี้เกียจแล้วเหยียบคือตายเลยเหรอ เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันเกิดไกลไปเปล่าเดี๋ยวอ๋อระหว่างทางมันไม่มี spawn point เลยปะโอ้ยก็คือเรามาไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอาล่ะมีห้องนี้ห้องนี้ผ่านมาปุ๊บเป็นห้องนี้เออฮะโอเคโอเคมี safe zone ด้วยนะฮะอันนี้คืออะไรปุ่มโอเคปึ๊บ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 ผ่านไปครับผม โอเค วางไปเลยโอเคมี checkpoint แล้วนะครับผมห้องนี้คืออะไรเนี่ยโอ้ คืออะไรเราต้องแบบทำลายไอ้นี่เหรอ carpet เนี่ยทำลายผมปึ๊บเนี่ย stick นะฮะสามารถทำลาย carpet ได้ปึ๊บหาป้ายนะครับเขาบอกว่าอยู่ข้างบนเหรอ ปึ๊บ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 ฮะ ปึ๊บปึ๊บเอ้ย คือเราข้ามมาได้อย่างนี้เลยเหรอโอเค carpet 2นะฮะอันนี้อะไรวะเนี่ยเขาบอกว่าให้ แบบ drop ดาบไว้บน carpet นะฮะ ลองดูลองดูเรามีดาบตอนนี้เรามีดาบอยู่แค่4เองนะเนี่ย ฮะอุ้ย อุ้ย อ้าวเฮ้ยเปิดเฉยโอ้โห easy เลยครับเนี่ยอันนี้อะไรวะเนี่ยกดปุ่มปุ๊บ ฮะ เดี๋ยวทำไมมีบล็อกทองอยู่ตรงหัวนะฮะ ฮึบปึ๊บอย่างนี้ได้หรือเปล่านะ ปึ๊บ <laughs> ผมวางถูกหรือเปล่า นะครับ อะไรวะเนี่ยฮึบอ๋อมันขึ้นแบบนี้นี่เองนะฮะโอเค ฮึบโอ้โห redstone โคตรเยอะนะครับมาทำอะไรวะเนี่ย เขาบอกว่าเป็นเหมือนแบบโยนของที่เราไม่ใช้อย่างนี้ป่ะ stuff ลองทิ้งดูดิ เอาไปเอาไปเอาไป อ่ะอะไรอ่ะให้ redstone มาทำอะไรอ่ะหรือว่าต้องโยนข้ามไปหรือเปล่านะฮะเห็นมันมีอะไรตรงนู้นอ่ะโยนไปดิฮึบฮึบฮึบเอาไปเอาไปโยนอะไรไม่รู้อ่ะเอาไปโยนไปก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยมันอาจจะใช่นะเดี๋ยวลองโยนไปอีกดิปึ๊บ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 เอาไปฮะเอาไปฮะเฮ้ยโอเคมาแล้วครับผมมันยังไงต่อ spawn point ตรงนี้นะฮะ โอเค คืออะไรอ่ะโยนใส่นี่ปะฮึบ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 เอาละ มันเปิดอยู่หนึ่งแล้วอ่ะมันยังไงต่อวะ เนี่ยมันเปิดบล็อกหนึ่งละเฮ้ยหรือมันไม่ใช่แล้ววะ มันมีโยกข้างบนด้วยฮะ ฮึบฮึบ เปิด <laughs> มันจะเปิดทางให้เราได้หรือเปล่าเอาละฮะเริ่มขี้เกียจแล้วฮะเกมหมดเลยก็ได้นะครับผม <laughs> พอดีเล่นมานานแล้วเริ่มขี้เกียจแล้วนะฮะโอเค เราผ่านมาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับซึ่งไอ้ด่านนี้มันยังไงวะเนี่ยห้องนี้ไม่อยากจะลุยเลยฮะขอมาดูห้องนี้เลยแล้วกันคือมันใกล้จบแล้วอะช่างมันแล้วกันนะครับ ห้องนี้มันคืออะไรวะเนี่ย โห เอ้ยมีปุ่มให้นะฮะแล้วตรงนี้มันให้ทำอะไรวะเนี่ยใส่อย่างงี้เหรอ ไม่น่าใช่อะ ไม่น่าใช่ น่าใช่ช่างมันอะถือว่าผ่านเลยแล้วกันนะครับพอดีแบบต้องบอกตรงว่าขี้เกียจแล้วนะครับผมอ๋อ โหพอเราผ่านมานะครับผมมันก็จะ มีของแจกเรานะครับเป็น emerald กับเพชรนั่นเองนะครับผมซึ่ง ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากมาลองเล่นเองจนจบก็สามารถแบบลองโหลด map นี้มาลองเล่นกันได้นะครับผมพอดีผมแบบมันขี้เกียจอ่ะมันเล่นแบบ ถึงหลังๆแล้วมันเริ่มขี้เกียจแล้วนะฮะก็ขอผ่านมาแบบนี้เลยแล้วกันนะครับผม โอเคฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยละกันนะครับผมก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยครับผมสำหรับคนที่อยากเล่นนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ